ครับสวัสดีครับคุณหมอวันนี้พาน้องส้มตำมาฉีดวัคซีนเข็มที่2มาชั่งกิโลกันเลยนี่ครับสาวส้มตำแมวน้องแมวที่มีคนจะไปปล่อยวัดไปเจอที่ตลาดน้อมจิตก็เลยขอเข้ามาเป็นผู้หญิงไปเจอที่ร้านส้มตำก็เลยชื่อส้มตำมาชั่งกิโลกันมาคนสวย เท่าไหร่ ไปอย่าเพิ่งไปไหนสิคะ เท่าไหร่คะ 0.9 นี่เป็นไงครับโตขึ้นแล้วซนมากเลยนะครับเข็มที่2แล้วมาอยู่ได้ จะ3 อาทิตย์แล้วนะครับก็กินเก่งแล้วก็ซนชอบเล่นกับพี่ๆเขาไม่งั้นเป็นแมววัดแล้วอะถ้าโดนไปอยู่วัดก็คงจะโดนหมาใหญ่กัดตายหรือไม่ก็โดนรถทับนะ เป็นไงครับ นี่ครับ สวัสดีครับ FC ส้มตำนะครับวันนี้อยู่ที่โรงพยาบาลคนรักสัตว์ซอยลาดพร้าว87นะครับก็พี่อุ๊บเองก็จะพาน้องๆนะฮะน้องหมาน้องแมวมารักษาที่นี่10 ปีได้แล้วนะครับ FC มาได้นะครับราคาเป็นกันเองบอกว่าเป็น FC พี่อุ๊บคุณหมอใจดีมากหมอเอ <laughs> วันนี้หมออะไรอยู่ครับ
หมอขวัญกับหมอกิฟต์ครับ
หมอสวยๆหุ่นดีๆเป็นนางแบบได้เลย <laughs> สวัสดีครับส้มตามก็ เดี๋ยววันนี้ก็คงจะได้พักผ่อนเพราะโอ๊ย2 วันทำงานมาเหนื่อยเลยเป็นไงโตขึ้นไหมโตขึ้นไหม
โตขึ้นครับโตขึ้น
โตขึ้นมันซนนะอยู่บ้านเล่นเก่งมากเมื่อกี้ขี้แตกมาบนรถเลยขี้แตกมาบนรถเลยนะต้องล้างกันคืออาจจะเล่นเล่นเพลินแล้วลืมขี้ เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงก็ฝากด้วยนะครับคนที่เป็นทาสหมาทาสแมวถ้าเราเลี้ยงเขาเราก็ต้องเลี้ยงเขาตลอดชีวิตนะครับนี่ไงช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อยนี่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  ครับครับก็ต้องดูแลเขายามเจ็บยามป่วยนะฮะเราก็สังเกตด้วยว่าเขากินได้ไม่ได้นี่แน่จะเอ๊ะ นี่แน่ชอบเล่นไม่กลัวใครนะชอบเล่นกับตัวใหญ่ๆนะครับก็อย่าลืมนะครับที่โรงพยาบาลคนรักสัตว์ที่นี่นะครับคุณเด็กสถานที่สะอาดนะฮะแล้วก็มีคนมารับใช้บริการหมอเอไม่อยู่หรอครับวันนี้
นี่หมอเอหยุดครับ
หมอเออยู่หมอเอจะมาวันจันทร์อังคารพุธหรือเปล่า
ใช่ครับ
เดี๋ยวที่น่าจะต้องฉีดวัคซีน น้องแมวอีกประมาณ10 ตัวก็เดี๋ยวจะได้นัดน้องเอนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ subscribe กระดิ่งกับช่องอุ๊บวิริยะ Channel แล้วฝากเดี๋ยวจะมีหลายคนบอกให้เปิดช่องส้มตำ Channel เดี๋ยวดูก่อนถ้าแฟนคลับเยอะเกินหมื่นจะเปิดนะครับก็อย่าลืมนะครับมาที่โรงพยาบาลคนรักสัตว์นี้ได้นะครับซอยลาดพร้าว87 แยก 6 นะครับสวัสดีครับนี่